ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้า นะครับที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนส่วนของผมวันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ใน รายการ Technical Trading by AIRA นะครับจะมาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ มาพบกับท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับวิเคราะห์ภาพรวมรวมถึงตอบคำถามให้กับทุกท่าน นะครับว่า ภาพรวมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู ภาพรวมตลาดเป็นยังไง นะครับ ภาพรวมก็โอเค นี่ ยังคงแนะนำตัว Advance นะครับต่อเนื่องตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ ว่าจะไปน่าจะไป224ได้ นะครับแล้วก็ มีสผ.เด้งราคาน้ำมันนิดนึง ดังนั้นก็ส่ง ลักษณะแรงซื้อคล้ายๆ cover short ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ประเด็นเรายังคง Highlight อยู่ที่ค่าเงินบาท นะครับเมื่อเช้าเนี่ย ลงไป 33.3 แต่ก็เด้งมา 33.7 นะครับยังคงมีแนวโน้มจะอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ เราก็ใส่เส้น moving เข้าไป เนี่ย ค่าเงินบาทฝรั่งมันก็บ้าเทคนิคอยู่เหมือนกันนะครับลงไปที่เส้นค่าเฉลี่ย25วัน แล้วก็เด้งนะครับลงไปแล้วก็เด้ง เป็นอย่างนี้มา1 2 3 4 5 6 วันแล้วนะครับ มันหมายความว่า ยืนได้แล้วนะครับ ยืนได้แล้วเตรียมจะอ่อนค่าต่อเนื่องขึ้นไปอีกก็คือเตรียมจะวิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็คือการอ่อนค่าณจุดนี้เนี่ยก็จะซ้อนถึงกระแสฟันโฟ ที่ไหลออกนะครับ เรา สรุปแล้วค่าเงินบาท ยังเป็นทิศทางเนกาทีฟต่อตลาดหุ้นไทยนะครับ ส่วนตลาดล่ะเป็นยังไงพยายามจะเด้งนะครับ แต่ก็ยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย25 วันเมื่อกี้จะเห็นได้นะครับว่าค่าเงินบาทเนี่ยอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ย25 วัน กับการ ตลาดหุ้นก็พยายามจะเด้งขึ้นมาแต่ก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย25วันอยู่ที่ตอนนี้อยู่ 1,673 จะเห็นภาพชัดเจนนะครับว่าทั้งสองตลาดเนี่ย มัน relative เหมือนกันมากเพียงแต่ว่าตรงกันข้ามกัน ความสัมพันธ์ทิศทางเดียวกัน แต่ตรงกันข้ามกันนิดนึงมีความสัมพันธ์เหมือนกันเป๊ะเลยแต่ว่าอยู่ทิศทางตรงกันข้าม เงินบาท มีแนวโน้มจะวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆก็คืออ่อนค่าเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ตลาดหุ้นก็มีแนวโน้มจะลง สรุปฟันธงเลยฝรั่งยังคง อยู่ในทิศทางขายอยู่นะครับ และจากประสบการณ์ 30 ปีที่ผ่านมา ฝรั่งก็ยังคงมีอำนาจเหนือตลาดกองทุนไทยนี่ เป็นตัวตามนะครับเป็นตัวตลกด้วยบางครั้ง เพราะดูจาก LTF ที่ซื้อไปเนี่ยขาดทุนทุกกอง โอเคเรามาตอบคำถามท่านนักลงทุนกันดีกว่านะครับ ก็สรุปแล้วยืนเหนือ 1675 ไม่ได้นี่ ไม่ปลอดภัยนะครับ คุณวันนี้สวัสดีค่ะแชร์แล้วนะคะขอบคุณนะคะคุณวันนี้ คุณน้อยสวัสดีคุณน้อยแชร์ไม่เป็นเหรอครับ ไม่เห็นเคยเห็นจะแชร์ให้เลย คุณธนันสวัสดีครับ คุณน้อยรบกวนดู OR กับ EA OR บอกแล้วว่าจะลงไป20ต้นๆ ก็ไม่ยอมช็อตวันนี้ทำนิโลอีกโอ้เวรกรรม บอกให้ short ก็ไม่ยอม short นะครับ EA ก็ยังไม่สวย new low ทุกวัน มี lower low นะครับไม่ถึงกับ new low มี low แล้วก็เด้ง low แล้วก็เด้ง ใกล้ถึงแนวรับมั้ง86 50 85 สลึงนะครับ แอดวานแนวขาย ก็รอแถว220ขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ถ้าเขายังไม่พูดถึง ทางบริษัทจะไม่พูดนะครับมันเป็นแค่แหล่งข่าวเฉย อย่างเงี้ยตลาดหุ้นจะขึ้นเรื่อยๆถ้าตัวเขาพูดเองเนี่ยอาจจะโดน sell on fact ก็ run ไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบ ถามคุณไซมอนถาม EKH โอ้ น่าจะไปยาวเลยนะครับสำหรับ EKH รับจีน คือเอกชัย โรงพยาบาลเอกชัยเนี่ยเขามีจุดเด่นก็คือเขาเน้นในเรื่องการทำ อะไรนะ มาผสมเทียมอ่ะ เด็ก ไม่รู้สิภาษาหรือเปลี่ยนอย่างเป็นเด็กในหลอดแก้วอะไรประมาณนั้น นะครับผสมเทียม นะครับ ใช้คำว่าผสมเทียมแบบ ก็คือมาทำลูกอ่ะ แล้วตอนนี้จีนเนี่ยเขา มีปัญหาประชากรน้อย เขายกเลิกแล้วครับลูก2 คนเป็นลูก3 คนแล้วหรืออาจจะมากกว่านั้นจำไม่ได้แต่ว่ายกเลิกแล้วเพราะว่าเขากลัวประชากร ไม่พอ ก็เลยส่งผลให้ แล้วที่ผ่านมาเนี่ยติดโควิดก็เลยไม่มาทำ และของเราเนี่ยอยู่อันดับ top three ในเอเชียเลยนะครับแต่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง ก็ทยอยซื้อได้นะครับเพราะว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะทะลุ10 บาท ขึ้นไปยาวๆเลยนะครับ ฮาน่า อย่างที่บอกกันนะครับว่า KCE ตัวตามนะครับ ฮาน่าของจริง น่าจะงบดี อันนี้เดาเอานะดูจากราคากราฟแล้วเนี่ย ก็โอเคนะรับก็ลงมา57 56กันทยอยซื้อได้นะครับ แต่ไอซ์ก็ไม่สวยนะ แต่รอดีกว่า ไม่สวยไม่สวย RSI มี New Low ก็ดู55รับไม่อยู่อาจจะลงถึง50เลยนะครับ KCE พาเพื่อน ตายยกกลุ่มเลย คุณสาครสวัสดีค่ะอาจารย์ ปท. ถ้าติดตามกันมาเนี่ยผมไม่แนะนำหุ้นกลุ่มนี้หมดเลยนะครับปตท.ยังมีแนวโน้มยังลงได้อีก นะครับ Sustainable นะครับก็คือเทรนกระแส มาแรง ในปีนี้นะครับตั้งแต่ปีที่แล้วละ นะครับหุ้นที่ก่อให้เกิดคาร์บอน บรรดาฝรั่งกับกองทุนก็จะไม่ซื้อนะครับ แล้วมันจะยืนได้ไหม แสนสิริ นอวันก่อนมันมี hammer แท่งใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ถือได้นะครับ short term ก็เดี๋ยวอาจจะรอขายแถว193 194คุณวิลาวงศ์ ถามชัยโย เอาวอลลุ่มไม่มี ถือว่าชั่วโมงแรกได้วอลลุ่มขนาดนี้ก็โอเคนะครับ ก็ sideway up นะครับ sideway up ก็ run ไปนะครับ Let Profit Run ภาพรวม ยังส่งคำถามมาได้นะครับยังมีเวลาเหลือเยอะเลย แอดวานก็เป็นท่านผู้นำตลาด ดันดัชนีขึ้น ตลาดก็ตบขึ้นตบลงนะครับ คุณชาญชัย แนวโน้มเป็นยังไง ยังเป็นอะไรเนี่ย เซ็ต50แนวโน้ม ยังเป็น ใช่ไหมขอบคุณครับเป็นไรหรอก เซ็ต50ก็ วันก่อนก็บอกวันศุกร์ก็บอกให้ปิด short ไปแล้วนะครับมันเตรียมจะเด้งมันก็เด้งจริงๆนี่มันชน987แต่มันเบรกได้เนี่ยมันขึ้นไป996เลยนะครับส่วนทองจบแล้ว มีสัญญาณขายเลยนะครับ คุณชัยรักแชร์แล้วขอบคุณนะครับกลุ่มธนาคาร เป็นยังไงก็จะมี แย่สุดเลยก็จะเป็นไทยพาณิชย์ แยกเป็นตัวๆนะครับที่เคยคุยกัน หลุดนิวโลเป็นสัญญาณขายเลยน่าจะซึมลงไปเรื่อยๆแนวรับ มีสิทธิ์ลงไป90ต้นๆนะครับ ก็เป็นผลมาจาก เขามีการ คือ KBank เขามอบตัวไปแล้วนะครับตั้งสำรอง NPL ในกลุ่ม อะไรนะ กลุ่ม Micro SME นะครับในขณะเดียวกันไทยพาณิชย์เองก็มีการปล่อยกู้ในกลุ่มนี้เยอะเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีการมอบตัว เพราะนั้น ตลาดก็เลยคาดการณ์ว่าสุดท้ายก็ต้องมอบตัวแล้วก็ในเรื่องของการไปลงในคริปโตเอง สรุปแล้วมองว่ากลายเป็นความเสี่ยงไม่ใช่กลายเป็นโอกาสนะครับ คุณสุพิญญาถามแมคโคร MARKO M A M A K R O M ก็ ตกใจไม่ได้เข้า MSCI นะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้ว ลงอย่างเงี้ยน่าซื้อนะครับ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับพื้นฐานเลย เดี๋ยวรอนิดนึงว่ามันยืนตรงไหนได้นะครับ โอเค ก็ตอบคำถาม ครบถ้วนแล้วนะครับ ตลาดรวม อ้าว AOT โดนขายลงมาอีก อยู่ๆวอลุ่มขายก็เข้ามาเลยนะครับ ลงมาแนวรับพอดีเลย 7250 ถ้ารับไปอยู่นี่เป็นเรื่องเลยนะ คล้ายๆ sell on fact รับเรื่องจีนเข้ามา ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ โอเคตลาด เล่นยากมาก ไม่มีคำถามแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันพุธนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อ ภาพ โลโก้หน่วยงาน หรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือ เพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดา และไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่ใช่แค่ชัวร์เชื่อ